สำบายดีป้าลุงสำบายดีเบิดสุขุทุกคนสมองสุบอน
ว้าที่มาส่ง
พอกับสองห้องบ่าวตาคือเก่าเนาะพากันเข้ามาซื้อผลไม้กับลุงอยู่ในเมือง
บอกให้เรียกง่วนเพื่อน
กับลุงบอยกับบ่าวหมี
มาอย่างก่อนบอกหือมาอย่าง
ไปไปเลยเอา เอาเราไปหดสวนน้ำไป <laughs> อ่า
แสนหกสิบเอ็ดเอา
เขามาซื้อผลไม้เมื่อตักบาตรมื้ออื่นอ่ามื้ออื่นเป็นวันพระ
มักไม้ใส่บาตรคนนอนอยู่เฮือนกันในบุญมักไม้
โย <laughs> ก็คนละพาไปใส่แล้วเนาะ <laughs> อ่า ที่จริงก็มื้อนี้มื้อนี้บ่ได้ขึ้นไปนำพี่อ้าย
ใส่เรื่องผาปิดปากกันเด้อ
อ่า
ห่วย
แฮงก็มาไอนะนี่แฮงก็เต็ก
บ่ได้ได้
โอ้ เสียงไงอะนะ
<laughs>
แม่นะไม่เอาเสียงไอนะ
มันบ่แม่นแล้ว
ข้างแล้ว อืม
<laughs> มันเป็นขอนข้างเสียงอันอื่นแล้ว
อืม
<laughs> เจ้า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 มาไอแบบนี้ข่อยมันขีดไปไกลเลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเพิกเพิกซ้อมเสียงไว้หั่นเด้เรา <coughs> เอาผู้บ่าวสิเฮ็ดหยังนี่สิเอาหมากไม้ขึ้นบ่
บ่
โอ้
เพราะ
โดย
เวลาเจ็บห้องนั่นไหน
อ่า เออตัว
ห้องนั่นไหนอาข้างนั่นไหน
เออ
เออเออ
มันเจ็บ
เอ
เวลาแห้งๆเด้
อ
โอ้ย
<laughs> เอา
แน่นี่สิบอกแม่ได้จักคนเดียวเลย
อะไรยังไง อะไรยังไง เบิ่งก่อนเด้อ
วายไปแน่
นี่ยังจากเสีย
จักคิดเลขค่ะเด้
เดี๋ยวมาทรงหน่อยก็ได้เออ
จะเอาไปถิ่มไว้ทางไหน
จักจะยังเห็นว่าจัก
มีคนมาขอทานแป๊บๆ
เอ้ยใส่รถเนาะ
ไปมาเลี้ยงงัวนะอ้ายไป
แล้วก็ให้เกียรติทุก
เอ้า คนมาขอทานจักแนว
ให้เกียรติธง
<laughs> ได้
เต็มเลย
ว้า
แบบนี้เจ้ากล้าซื้อน้อยกว่ามันนี่
บ่เต็มบ่เต็มบ่พอ
เออ
บ่เต็มจะพอ
ได้
แม่
เออ
แต่รถเข็นมารถเข็นอยู่ไหน
ป้า จะสิแบกไว้บ่เอารถเข็นมาเด้อ
เอาเดี๋ยวไปส่งดอก
สิเอาไปส่งดอกแล้วว่าผู้บ่าวใจดีเด้อมื้อนี้
ไปปล่อยแข่งนั่นมาเนาะ
แม่น
บอกว่าได้ขายดีเนี่ยเนาะ
ได้ บ้านเราเขามาใหม่บ่หรือแต่เฮิง
มีแก่งกัน ปานานะบ่
หืม
ฮะ
หัวทองทองนะบ่
หัวทองทอง
มีอีกมีกันนอนตกหัวทองทองมาอีก ยูทูบเบอร์
ไผหัวทองทอง โอ้ <laughs> คิด
แกงแกงเดียวกันบ่
คิดออกแล้ว
อยู่แล้วห้องมาแต่พุ่นแหละ
<laughs>
ยูทูบใจ
ขายเลย
คิดออกแล้วคิดออกแล้ว
แม่
มื้อน่ะเด้ เจ๊จอยหัวทอง
แม่บอกมันคือห้องมันดู
มื้อเสียงโฮเด้มาเขาเจ้ามาจากคน
ห้าคน
อ๋อ
เสียงเขาเจ้าจนบนเอาปากเลยก็ได้ก็จะมี
<laughs>
รับตลอด
ลูกลูกสาว ลูกสาวคุณแม่ เอา เอาจะมาจากสัน
พิษกันอยู่ตลอดเว้ย
เมื่อนั้นคือออกมาไล่อันครั้งสุดท้าย
เออ <laughs>
ตาย
ได้
แล้ววันนี้เมื่อวานเห็นอยู่งานประทานโพน
<laughs>
โอ้มาตัดโบดิ
เออ
แม่นเพิ่นมาเที่ยวงานบุญนี่ได้คือว่าไกลก็ไกลเด้ ไกลๆได้บ้านเพิ่น
ให้เกียรติแน่ให้เกียรติ
<laughs> ให้เกียรติถุงใหญ่นี่
พี่น้องมามื้อนี้มีผู้บ่าวนะฮะ
ได้ มีว่ามาขายหมากไม้ซอยบ่
ทั้งฝุ่นก็มาแล้วบัดนี้
<laughs> แม่น
เอายังเนาะ
แม่ค้าเสียงดี
เออ
แม่ค้าเสียงดีทำนองดี
แม่ค่ะไปสิบสี่กุมภาพันธ์กับผัวเมื่อคืนจนบ่มีเสียง
อ๋อ
เอ้า
โลสิบแปดสองโลสามสิบห้า
แม่ค้าไปเที่ยวสิบสี่กุมภาเมื่อคืนนี่จนบ่มีเสียงปู๊แปลว่า
เอาลูกงามๆแล้วก็หมักโมใส่ โอ้ยให้มันงามขึ้นไปค่ะนี่
อ่า
ยังบ่ทันห่อ
หัวบิสเลงเงงอยู่
ยังบ่ทันใจ
<laughs>
หมักโมหัวบิสเลงเงงก็ค่ะ
ผสมกันได้
มันก็เลยบ่บ่เป็นอันงามเนาะให้ใส่หมากใหม่แน่
น้ำแดงองุ่นดำตัวนั้น
<laughs>
เอาทงอันนี้
องุ่นดำองุ่นอะหยังก็ที่จะว่าวังไดน่ะ
องุ่นดำ
พ่อข้อยปลูกเองซะบ่
องุ่นก็ดำๆซะ
พ่อคอยปลูกเองผสมปุ๋ยเก้าเก้า
<laughs> มันก็เลยดำ
ปุ๋ยแปดแปดก็ใส่ลายพวกเราเขาใส่ปุ๋ยเก้าเก้า
น่ะ
อืม
สิบแปดพันกีบจ้า ใส่เท้าดำให้เพิ่นสองหน่วยเลย
<laughs> น่ะ
เบิ่งดูละมาอีกละลูกก่อนนะ
โอ้เอ้า
ไว้อยู่
บอกว่าได้ฟังความบอกให้เบิ่งงัวเบิ่งควายใหญ่งัวใหญ่ควายควายกินน้ำเงื่อน
มาเพิ่มอีกแล้ว ส่วน เนาะ <laughs> ส่วนมางะใหญ่งัวอยู่เฮือนบ่
ทั้งสองทั้งผู้หญิงผู้ชาย
น่ะ ไปแล้ววังใดนะคนหนึ่ง คงสิบ่ได้จกทงอีกนะ <laughs> เอ้า ลูกชายลุงก็มาหลายแถวบ้าน อ่ะเดินเดิน
พอมันบ่ทันยากจะพอ
<laughs> มีหนุ่มหล่อมาขายผลไม้ซอยอาเจ้เฮา
เอายังเนาะ
ลุงเพิ่นเอาไปแล้วแคนตาลูป
เมื่อเมื่อแล้วลอย
แอปเปิ้ลแล้วก็ซุมองุ่น
คันคันตา เป็ดนะไปว่าทันคันสั่นนะคันตานะตัวนี้
<laughs>
ตัวนี้บ่เป็นตะกินเฮ้ยกินบ่แล้วอันนี้นะแม่นยังอันนี้ลูก
เอ้าอะไรยังไง
บักหือ
เอ่อบ่อันพวกผลไม้ซื้อมาหามาลาละ
แม่นยังบ่ได้สู
น่ะ
บ่ครับ
<laughs> ได้แล้วเมื่อย้ายงัวนำเด้ออยู่เฮือนเด้อ
ยังบ่ทันได้มาตลาดบ่
งัวหลายหลายโตเติบอยู่
มีบ่เลขบัญชีบ่มีเงินสดเพิ่นสิโอนมีบ่คิว
เอา
อาร์ code
เอา คิว อาร์ code มาลูก
โอนโอนเอา
<laughs> หัวเสยทางนั้น
เดี๋ยวนี้ขอทานบ่ทันสมัยเด้อไปเฮ็ดใหม่
อืม
อ่า
เปิดมีอยู่
ไปเปิดบัญชีลูกเอ้ย
อ่าเขา
โอนผ่านแอป
เห็น คิวอาร์ code มา
โอ้ย
<laughs> ได้ใจบ่ค่า <laughs> น่ะ
เบิ่งเงินสองพัน
อ่า เอานะแม่ น่ะ
อ้ายตัว
น่ะ <laughs> เอา
<laughs>
<laughs>
บอกกับปรึกษากันดีว่าเออพ่อมาเลยนะ
แม่น
อ๋อ
ตอนแรกน่ะเอิ้นหยังเอิ้นลุง
พอเออบอกบอกเฮาเฮาแบบว่าเฮาอันบอกเขาได้ว่าลูกนี่มาจะใช่อีกหรือเปล่า
น่ะ
อืม
แม่น สามคนแล้วเพื่อออกไปจะเป็นสีผุด <laughs> ขึ้นเงาะ
เขาทานเขาไปมือหนึ่งเนาะเขาได้น้ำคน
อืม
คนละสองพันเนาะเนาะ
น่ะ
ไอ
เอา
เอาเงินไปหน่อยมาแลกกับไปใหญ่
บอกเคินเป็นหน้า
เออ
ในหนา
ว่า <laughs> นายหนา
สรุปแล้วนาง
ไอ้พอสิเวลาเก็บค่าคิว
เออ
นางนางเมฆาเป็นนายนะ
สุพอจะออกมายืนในอันหน้าห้านผลไม้จังว่า
ย้ายแต่
ได้
เป็นหัวหน้าเอาเข้ามาสิ
กลุ่ม
เออ
ในกลุ่มก้อนเดียวกัน
ตรงไม่อยู่
เอาเลย
เออ นะ เอากล้วยก็มาดิบ
เมื่อเข้ามาเมื่อนั้นก็มีน้ำกล้วยเนาะ
ได้
อยากได้เพราะว่ามี
แม่น
แต่ใจแต่ใจอันเดียวมันบอก
บ่ เทียนก็มีแบบว่าไล่เวทมนต์นะ
<laughs> แม่น
เป็นแม่หมดก็ว่าได้
เวลาลูกค้าบ่เข้าก็ต้องไล่เวทมนต์
อืมเป็นแม่หมด
ได้
นี่ครบสูตรหน้าเลยนะ
จะแม่นคาก
เอามาอีกแล้วนายหน่ายนี่ได้ห้านนะ
เฮ้ เอา
มาอีกแล้ว
มาอีกเลย
โดด เขาว่าสิบพันคนละสองพันหาคนกับสิบพันเนาะเจ้าได้ซื้อหมูมันกว่าสิบพันเลยนะ
ได้
นะ
เอา
เปลี่ยนไม่ถ้าก็ว่าประธานเขาก็อยาซื้อน้ำไปซะ
เออ บาทแม่ค้าปฏิวา จะมาบอกขากแท้
จะเหม็นนางถ้าทางที่นางเป็นหัวหัวหน้าเขานะ
ได้
อืม
เก็บภาษี
เป็นภาษี
ก็เดี๋ยวให้อ่ะเอาให้ท่านสิหลายๆก็ได้อ่ะก็เดี๋ยว <laughs> พอพอคอย
โอ้ยอย่าไปทานแล้วไม่ก่อน
เออมองมองซุกบ่นี่
เออ
แม่นมันเป็นมงมงสุเขียวอ่านก่อน
เอา
มันขายมงมงนี้มันขายมงมงสุเขียว
<laughs> เออโอ้โห
มียังเหน่าค่ะ
โอ้เมาองุ่นไปฝากเกอำมาลา
เน่าเกือบเบิดปากกระปูก็เน่าปลาหมึกก็เน่า
ผลไม้
กุ้งอะไรเรียบร้อย
ไปฝากเกอำเนาะ
กุ้งก็เกือบเน่า ใครแต่กุ้งเขาน้ำล้างมู
<coughs> มีคุณพี่ใจดี เนี่ยเพิ่มอีกแล้วคนหนึ่งอ่า เผื่อเมื่อนะคอยขึ้นงอเด้
ถ้าออกจากห้านนี่นะ
เอาออกนะ
โดย ไป อ
ปกืติหานี่ก็มีแต่ของเน่าแล้วเขามาขาย
ม ได้
พระเจ้าบ่ซื้อซอย
จักมือจะเข้ามาอุดหนุนอยู่ <laughs> ว่าสิจัดงานเลี้ยงฉลองวันเกิดแต่ว่ารอถ้าป้าเพ็ญเพิ่นลงมาซะก่อนเนาะพอได้เว้ากันแล้ว
ผลไม้หวาย อันปลาเลย ไอ้เก๊กมึก มึกอันนี้
ไม่พี่เป็นไหม
อืม
เนี่ยมึงผู้มากินปูม่าเนี่ย
หาหาหาชิปก็ได้เฉพาะทุกเจ้ามันสิเน่าแล้ว
ได้ ตำตำปูมะ
ยังโลหะสิ
<laughs> แน่นี่
ว่ามึก
ปลาหมึกอืมอ่าโดย
เหรอ
แต่อย่าเอาองุ่นลงหลุมและเละ
เมื่อบรรดาไปขาน้ำหลังใช่
<laughs> แม่ค้าเฮ็ดเส้นเขาแล้วขายผลไม้เน่า เจ้าก็มีสาขาห้านแคมทางอยู่บ่
มีห้านเพชรมณีอันนี้
อยู่ในว่างเลยเนาะ
ข้างห้านนั้นข้างห้านไอซีขายน้ำก้อนตัวน่ะห้านแซ่กัน
โอ้ คอยไปซื้อนะหันแล้ว <laughs> ส่วนหลายคอยคอยมีแต่ไปซื้อนะหัน
ส้มแอปเปิ้ลองุ่น
ได้ ได้
ของค่อยเท่าไหร่
อืม
ไล่จับจับแยกมันบน
เออยังว่าแยกแยก
คนคือว่าแยกจะทง
เอา <laughs> คิด
ไปนี่เนาะ
อืม
คิดไรก็ยังแยกแล้ว
ส้มและแอปเปิ้ลนะ
อ่า นะฮะใส่ใส่กระตาเดียวกันมันจังหิวง่าย
แอปเปิ้ลทุกหน่อยทุกลายแถมสี่สิบมา
โอ้ผลไม้เฉพาะของลุงของลุงมีนะวะ <coughs> บ่ท้องลุงนะจ๊ะของลุงใหญ่
อืมมะม่วงส้ม
อืมเอา <laughs> เอาบัตรตัวนี้บัตรสุกเหลือง
แล้ว
อ่า
นี่หมา
อืมหมักสมองุ่นกระทันแล้วก็แคนตาลูปมังกรแก้วมังกรมะฮุงสุกแอปเปิ้ลเอ้าแอปเปิ้ลสีนี่ก็มี
เออนี่มันแพงแน่เนี่ยแซ่บพร้อม
โอ้ ได้
ตัวนี้นะแซ่บ
ทั้งแซ่บทั้งแพง
อืม
กรอบกรอบหวานคือร้านซื้อเมื่อนะมาจาก
แม่น
แซ่บ้านก่อนนะ
เพราะว่าที่ร้านมาซื้อแล้วก็ห้านสาขาเดียวกันกับเราแต่อยู่แคมทาง <coughs> มามือก่อนมานั่นผ่านนั่นนี่
เปิดไลฟ์สาขาเปิดมีเงินไหนมีหนี
เอา เอา
มีไลฟ์เลยต้องเปิดเพิ่มขึ้นมา
<laughs> ได้โอ้คักแล้วคักแล้ว
มา
ได้ผูกลามไปแถวกลางกว่า
สองแสนที่มาพันกีบจ้ะ
สองแสนสิบห้า
ของพี่ใช่ไหม
ใช่จ้า
นะ ได้
แถมน้ำไปเด้อคนละขวด
โอ้ใส่กระตาได้ก็ได้
ให้สี่ขวด
เอาขอบใจหลายๆเราเอาไปล้างผล
หารกันเด้อหารในลงโต
ขวดสุดท้ายนะให้หารกัน
ไม้พอ
แมน
เหลือ
กินคนละอึกพอ
เจ้าอมข่อยอม
ที่ที่เราเอาให้แถมนะเอาไปล้างผลไม้พออย่ามันเน่ากลางทาง <laughs> เอายังมาใหม่อีกว่าทางนั้น
ตัวงามๆผัดว่าอยู่ล่างเนาะ
ง่าย
กระต่างดอก
บ่แมน
ง่าย
ต้นนานๆนะเขาขายหายเอามายังกระต่ายพวกกะมีบ่
<laughs> เออ
เอ้ามันสิเต็งกับมันดอกไม้
โอ้
เต้นกระหิวมาตี้
ง่าย
เหลือ
อยากไปซื้อผลไม้แล้วก็มาซื้อขนมต่อเนาะแต่ว่าขี่รถมอไซค์มากอะเออหลังหอยลำๆไปบ่เป็นหยังอืมเนาะเป็นตาแซ่บอยู่เลยสำหรับร้านนะแต่ว่าตัวนี้ <laughs> ร้านว่าเลยแซ่บอยู่เคยกินอ๋อมีค่าเจ้าขายแบบโอ้สุดยอด
เจ้าค้ายกลางตลาดโลด
แม่นแต่บ่ฮู้เจ้าขายหยังบ่บ่ว่าออกสื่อยันผิด <laughs> นะฮักบ้านน่ะแม่ยังเอามาปลูกก็ได้ในเฮือนนะ <coughs> นะตลาดป้าเบิ่งนะรถหลายหลายขี่เอ้าผู้บ่าวขายผลไม้คือเมื่อไว้แท้บ้านเออน่ะเนี่ยซื้อถาขนมแล้วก็เตรียมออกไม่ไหวแล้ว <laughs> อยู่นานไม่ได้ไปมือเลี้ยงงัวนะไปไปปะเอาทำเป็นงง <laughs> ไปมือเลี้ยงงัวนำ <laughs> แมน
พวกนั้นจะมอมแมม
แมน มาฮอดโซนไปเกี่ยวกับของสดเอ้าปลาไหลก็มี
เห็นบ่
เบิดน่ะปลา <laughs> ซื้อของเป็นพวง แต่บ่ฮู้ <laughs> สิใส่เบิดหรือบ่พากันเมื่อสิพากันกลับแล้ว มานี่ก็จะได้ขออำลาพระจากแล้วจังไดก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าไปตลอดนะเด้อสบายดีเบิดสุขุสุขคน